เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ สไตล์บ้านสวนรีสอร์ทครับเงียบสงบร่มรื่นเป็นส่วนตัวเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจทำบ้านพักตากอากาศบ้านพักผ่อนได้สบาย พื้นที่เยอะครับร่มรื่นตกแต่งไว้ดีต้นไม้ใหญ่ก็มีให้ ปูสนามหญ้าจัดสวนหย่อมให้พร้อม เงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติมีเพื่อนบ้านแน่นอนไม่เปี่ยวไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญครับ ใกล้ห้างเดินทางสะดวกทำเลดี สไตล์รีสอร์ทครับเนื้อที่200ตารางวา มี3ห้องนอน3ห้องน้ำและยังมีเรือนรับรองหลังเล็กอีก1หลัง มีน้ำพุมีศาลาริมน้ำด้วยครับบรรยากาศน่าหมู่มากๆเหมาะสำหรับสาย introvert นะครับ แต่ก็ไม่เปี่ยวไม่เงียบเหงาครับ ใกล้ตลาดใกล้ห้าง ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆมาชี้เป้าบ้านสวยๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับหลังนี้โครงการอยู่ติดถนนรังสิตนครนายกคลอง7หมู่บ้าน Forest House ครับติดกับโลตัสคลอง7ปทุม สวยๆบรรยากาศดีราคาเปิดมาที่ 5,990,000 บาท บ้านหลังใหญ่ครับเรือนรับรองหลังเล็กอีก1หลังพื้นที่ถึง200ตารางวาเลยนะครับ กว้างขวางมากหมู่บ้านก็เงียบสงบร่มรื่น เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ